เทศบาลนครเชียงใหม่โดยนายพิสุทธิ์พิสุทธกุลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมดนตรีในสวนเชียงใหม่เมืองดนตรี Music in the Garden ส่งเสริมเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งความสุขณสวนสาธารณะหนองบวกหาดในบรรยากาศที่ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนทำกิจกรรมและฟังดนตรีเป็นอย่างยิ่งโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมเทศบาลนครเชียงใหม่มีพื้นที่สวนสาธารณะต่างๆเป็นพื้นที่สีเขียวและลานอเนกประสงค์สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้เป็นพื้นที่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจและนันทนาการสำหรับพบปะพูดคุยและร่วมแสดงกิจกรรมต่างๆของภาครัฐและเอกชนปัจจุบันเทศบาลนครเชียงใหม่ได้มุ่งที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ได้มีโอกาสพักผ่อนโดยเฉพาะการจัดแสดงดนตรีเทศกาลดนตรีในสวนในการส่งเสริมเยาวชนและศิลปินนักดนตรีได้แสดงออกให้ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวได้ชมฟรีโดยมีการกำหนดจัดกิจกรรมดนตรีในสวนในทุกๆวันเสาร์ในช่วงเวลายามเย็นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปณสวนสาธารณะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ได้แก่สวนสาธารณะหนองบกหาดสวนสุขภาพบ้านเด่นสวนสาธารณะล้านนารอเก้าสวนสาธารณะเจริญประเทศ